รุ่นนี้ผมว่าต้องมีคนหลาย ๆ คนที่เคยใฝ่ฝันนะครับ เพราะเขาไม่ใช่ Civic เอฟ ซี นะ แต่เขาเป็น FK นะครับ ที่ด้านหลังมีความสวยงามนะครับ เป็นสไตล์รถแฮชแบ็กท้ายตัด ห้า ประตูหล่อ ๆ แบบนี้นะครับ และสีเป็นสีแบบเขาเรียกว่าสดใสโดดเด่นนะครับ เป็นสีแดงสดเลยแบบนี้นะ ชุดแต่งเราก็มีการติดตั้งให้แบบครบชุดหล่อ ๆ ด้วยนะครับ ใครฝันอยากขับรุ่นนี้บ้างนะครับ ยกมือขึ้นหน่อยนะ ผมว่ามันยังเท่อยู่นะ คือเป็นรถที่ ซิ่งก็ได้นะครับ ใช้งานก็ได้นะครับ หรือจะเป็นผู้หญิงขับก็ได้ ผู้ชายขับก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่าว่าคันนี้นะครับ มันคือรถรุ่นอะไรนะครับ คือเจ้า Honda Civic นะครับโฉม FK รหัสรุ่นคือ หนึ่งจุดห้า V-TECH Turbo นะครับ มาพร้อมปี สองพันสิบเก้า แล้วก็จดทะเบียนนะครับ สองพันยี่สิบสอง ไปเลยนะครับ คันนี้วิ่งป้ายแดงสามปีเนาะอ่ะถัดมานะครับ ชุดแต่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเติมไม่ต้องเยอะก็หล่ออยู่นะครับ ด้วยตัวกระจังหน้าที่มาจากโรงงานสีดำ Black High Gloss แบบนี้ ใส่เฮดแดงเข้าไปให้นะครับ หรือจะเป็นตัวกันชนหน้าที่เป็นตัว FK หล่อๆแบบนี้นะ ยังไม่พอเรามีการติดตั้งตัวลิ้นหน้าเป็นแบบคาร์บอนเคฟลาแท้ให้ด้วยนะครับทำให้มีความครบมากขึ้นเต็มมากขึ้นนะครับ และ FK จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ไฟหน้าจะได้เป็นตัว แอล อี ดี มาด้วยนะครับ คือมีความสว่างสดใสดีไซน์สวยงามมากขึ้นด้วยนะครับ ถัดมาด้านข้างอ่ะล้อแม็กก็มีการเปลี่ยนมาให้ใหม่นะ เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว เป็นลาย ห้า ก้านสีดำแบบนี้นะครับ พร้อมยางลาย soft ใช้กันยาวๆ ดอกสวยๆด้วยนะ ถัดมานะครับ แก้มส้มก็ใส่มาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ หรือจะเป็น side skirt นี่ก็ทำให้แบบครบชุดนะ ด้านข้างแบบคาร์บอนเคฟลาแท้เลยอ่าสวยๆนะครับ iVTEC Dot ก็ติดตั้งให้แบบครบชุดนะครับ ผมชอบนะ คือ Civic เนี่ยอพอได้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูเนี่ย คือนานๆจะมาครั้งนะครับ แล้วมาเนี่ยผมว่าหลายๆคนชื่นชอบเหมือนผมนะ อ่ะด้านหลังนี่มีปีกมาแล้วนะ เป็นตัวเสริมมาให้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะมีสีออกขาวๆโคมๆนะครับ เป็นตัวแบบชาๆนิดนึงนะ แล้วก็ได้ตัว wing หลังเล็กๆนะครับ ที่มีติดตั้งตัวฝาท้ายมาให้แบบนี้นะครับ หรือจะเป็นท่ออ่าที่ติดตั้งมาให้ใหม่นะครับ เป็นท่อเนี่ยรวบออกกลางให้แบบนี้นะครับ เสียงก็ลั่นมากขึ้นดุดันมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็กันชนท้ายเดิมเนี่ยจากโรงงานมีความสวยเท่อยู่แล้วนะครับ นี่ภายในก็ใหม่มากนะครับ เห็นไหมเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ มีลายคาร์บอนเคฟลาให้แบบนี้ ระบบ push start มาให้เรียบร้อยนะครับ และขาดไม่ได้นี่ Defi เท่ๆหกตัวนะครับ ใช้งานได้จริงนะ ต่อแบบ โอ บี ดี ไม่มีการตัดต่อสายไฟด้วยนะครับ แล้วก็เข็มเนี่ยกวาดสวยๆนะ ปรับเสียงนะครับ ปรับสีได้แล้วก็ตั้งค่า warning ให้ด้วยนะครับ ถือว่ามาครบชุดเลยนะครับ ถัดมานะครับที่ตัวจอกันบ้างดีกว่าอ่ะตัวนี้นะครับเป็นจอ เอช ดี เอ็ม ไอ เรียบร้อยแล้วนะ สามารถนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะ สามารถต่อกล่อง เอ ไอ Box ก็ยังได้นะครับทำให้เราสามารถดูหนังฟังเพลงได้แบบครบชุดเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเกียร์ออโต้นะใช้งานง่ายๆนะครับ มาพร้อมโหมดนะครับเขาเรียกว่าเบรกมือออโต้โฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัวเทอร์โบเนาะจะได้นี่ paddle shift มาให้จากโรงงานนะครับทำให้ขับขี่มันขึ้นนะครับ และเลขไมล์นะครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์มาก วิ่งมาเยอะนะครับ ผ่านการใช้งานมาแค่ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกอนะอ่าอ่ะเดี๋ยวพาไปชมข้อดีของตัวแฮชแบ็กกันบ้างดีกว่าเป็นอย่างไรนะครับ นอกจากดีไซน์สวยแล้วเนี่ยข้างหลังนะผมว่ามันเฟี้ยวดี เนี่ยเก็บของได้แบบเยอะๆใช่ไหมครับนี่แล้วก็สามารถนะครับดึงม่านมาบังของได้นะครับเผื่อว่าเรามีสินค้าหรือว่ามีของมีค่านะครับเผื่อโจรมาส่องจะได้ไม่เห็นไงอันนี้ข้อดีของเขานะครับและเบาะสามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ด้วยเนาะเผื่อว่าเราต้องการวางของชิ้นใหญ่ก็ทำได้แบบง่ายๆเลยเอออันนี้ถือว่าเจ๋งนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปชมเครื่องยนต์ต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับเครื่องยนต์เขาเนี่ยก็ถ้าใครรู้จักเนาะก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะ ซีซีไม่เยอะนะครับแต่ว่ามาพร้อมระบบโทโบแปรผันอากาศเข้าไปนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีความแรงมากขึ้นนะครับแต่ว่าประหยัดน้ำมันเนาะเพราะว่าเครื่องมันแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเท่านั้นนะครับนี่เลยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะนี่ หนึ่งจุดห้า นะครับ VTEC Turbo นะครับ Earth Dream Technology นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ถ้าอยากแรงอยากซิ่งอ่ะต่อยอดได้แบบไม่ยากเลยนะครับก็อาจจะมีการอัปเกรดอินเตอร์ใหม่นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมว่าทำไม่ยากแต่ว่าถ้าใครเน้นเครื่องยนต์เดิมนะครับ แบบนี้ตอบโจทย์แล้วนะครับก็คือแรงมาจากโรงงานแล้วเออนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาชมดีกว่าว่านอกจากเครื่องยนต์ที่สวยนะครับโครงสร้างหลักของเขาเป็นอย่างไรนะครับมาดูหัวน็อตก่อนหัวน็อตเนี่ยผมแอบมีรอยเห็นมีรอยไขเล็กน้อยนะแต่ว่ามีการพ่นสีเก็บมาให้นะครับให้ความ ตัวน็อตเป็นเรียบร้อยนะครับหรือจะเป็นตัวแก้มนะครับชิ้นนี้เนี่ยต้องบอกว่าแก้มมีการเปลี่ยนมาหนึ่งชิ้นนะครับอาอาจจะมีการเบียดมาแล้วก็ไม่อยากเคาะไม่อยากทำสีใช่ไหมครับก็เลยเปลี่ยนชิ้นใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนั้นอาจจะมีประกันพันชั้นหนึ่งผมว่านะก็เลยแก้มจริง Honda ไม่แพงนะก็หลักพันนะครับไม่กี่พันบาทเนาะดีกว่ามาเคาะใช่ไหมครับแต่ว่าโครงสร้างหลักข้างในเดิมนะเห็นไหมตัว support นะครับตัวเม็ดปอดเม็ดอาร์นะครับคานหน้าคานกลางนะครับเดิมนะแล้วก็ตัวเบ้าโช้คต่างก็เดิมจากโรงงานนะครับ ที่ตรวจสอบประวัติมามีแค่แก้มนะครับฝั่งขวาที่มีการเปลี่ยนมาแต่ว่าไม่เข้าโครงสร้างนะครับถือว่าโครงสร้างยังเป็นโครงสร้างเกรด A อยู่เอออ่ะฝาโปร่งเป็นอย่างไรนะครับนี่ฝาโปร่งนะครับมีการนะครับอ่า ฝาโปร่งอย่างไรนะฝาโปร่งเป็นอย่างไรนะครับนี่นะครับตัวบาร์โค้ดจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับหรือจะเป็นนี่นะครับมกก็มีมาให้นะครับเม็ดสปอร์ตเป็นอาร์นะครับ sealer จากโรงงานสวยๆนะครับก็คันนี้นะครับถือว่ายังเป็นรถที่ผมการันตีแล้วกันว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับและรอบคันรวมถึงฝาท้ายเช่นกันด้วยเอออ่ะมาฟังราคาดีกว่านะครับที่ราคาสุดแข็งนะครับแต่ว่ารถเขาหล่อจริงอ่ะนะครับทำให้ราคามันค่อนข้างดีนะก็มีเพียงไม่กี่คันนะครับในประเทศด้วยนะถ้าจะไม่ผิดประมาณพันนิดๆเท่านั้นนะครับที่เขาผลิตออกมานะกับเจ้า Civic FK คันนี้นะครับอ่ะมาฟังราคาขายดีกว่านะครับวันนี้ต้นตาลเสนอขายนะครับเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนๆเจ็ดแปดเก้าได้หล่อแบบนี้นะครับแล้วก็ชุดแต่งเนี่ยจัดเต็มมาเรียบร้อยแล้วนะครับเลขไมล์ก็ไม่เยอะด้วยนะสีก็สดๆแบบนี้ด้วยนะครับที่สำคัญซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้ถ้าผ่อนเราก็มีบริการไฟแนนซ์ทุกที่ทั่วประเทศนะครับถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จะส่งให้ฟรีนะครับโทรไปเล่นกันเลยที่สำคัญผมยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะและสุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน